สวัสดีพี่น้อง FC ที่รักทุกๆ คนทุกๆ ท่านทั่วประเทศทั่วโลกเด้อพี่น้อง วันนี้ผมมีโอกาสมีนั่นมาเที่ยว แถวชลบุรีระยองครับผม มาถ่ายเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับผม บรรยากาศทางพี้มันเป็นจั่งใดพี่น้องเอ๋ย สงกรานต์ปีนี้ครับ เนี่ยฮะ ขณะนี้กำลังเดินทางครับผม มาถึงแถวชลบุรีครับผม ถ่ายบรรยากาศเส้นทางให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศทางภาคตะวันออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้อง ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ ช่วงนี้มอเตอร์เวย์ฟรีเด้อครับ ฮอดมื้อใดผมบ่ฮู้คือกันครับผม มอเตอร์เวย์ ตอนนี้ขึ้นมอเตอร์เวย์แถวชลบุรีครับผม บรรยากาศ โอ้ สวยงามครับผม รถลากับเขาเจ้าก็จักสิไปต่างจังหวัดหรือเขาเจ้ามาเที่ยวพัทยาก็บ่แน่ใจกันพี่น้อง บรรยากาศดีครับผม มื้อนี้ครับผม แดดมั่งครึ้มมั่งครับผม บรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อพี่น้อง บรรยากาศการเดินทาง หรือผมมีโอกาสเข้าไปในสวนผลไม้หรือไปจั่งใด เดี๋ยวผมจะถ่ายลงคลิปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกได้ดูกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปใหม่ๆ ครับผม เพิ่งหัดทำ เพิ่งหัดทำพี่น้อง เพิ่งหัดเฮ็ด เพิ่งหัดทำครับผม อยากจะลองเบิ่งครับผม ม่วนมืออาชีพแต่ก็สิพัฒนาให้เป็นมืออาชีพให้ได้ครับผม ต่อไปในอนาคตครับผม โอ้ บรรยากาศพี่น้อง เขาชลบุรี บ่รู้ว่าเขาหยัง ผมก็บ่รู้คือกัน เก็บเกี่ยวนี่แหละครับผม ถ่ายบรรยากาศมาให้พี่น้อง FC ทั่วประเทศทั่วโลกเบิ่งกันพี่น้อง เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง สงกรานต์นี้ขอให้สุขภาพร่างกายของพี่น้องทุกผู้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยทุกเส้นทาง แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งแล้วม่วนแล้ว หรือว่าบ่ม่วน หรือว่าบ่เป็นตาเบิ่งก็ติชมมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิคอยปรับปรุงคอยแก้ไข มือใหม่ครับผม สวัสดีครับผม